เราจะมาพูดถึงทักษะของแม่ค้าออนไลน์นะคะ ควรที่จะมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครทำได้ก็คือหลักร้อยล้านรอคุณอยู่นะคะ ใครที่จะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์บอกเลยว่าคุณต้องมีทักษะการพูดการทำนำเสนอ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทักษะอีกสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆ คือการตกแต่งหน้าร้านค่ะ การทำรูปให้สวยให้น่าเชิญชวน คอนเทนต์นะคะจะต้องดี อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนหรือว่าโค้ชหลายๆ คนอ่ะเขาพูดกันใช่ไหมคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่แคร์จะมาบอกวันนี้นะคะ มันเป็นเคล็ดลับสุดยอดเลย 1 คือการบริการลูกค้าค่ะ ถ้าคุณบริการลูกค้าไม่ดีนะคะ ไม่เกิดการซื้อซ้ำอย่างแน่นอน การซื้อซ้ำอ่ะมันไม่ใช่แค่คนแค่คนเดียว แต่มันเกิดการบอกต่อนะคะ ลูกค้าปากต่อปากปากต่อปาก ชวนเพื่อนมาซื้อ พอเพื่อนนะคะ ไปบอกครอบครัวเขามาซื้ออีก อันนี้คืออีกหนึ่งสิ่งที่แคร์ให้ความสำคัญมากๆ การบริการลูกค้ามันมีหลายอย่างหลายแบบมากๆนะคะ ทั้งเป็นส่วนลดให้เขาเป็นของแถมให้เขา หรือคำปรึกษาให้กับเขาเวลาเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ คุณพี่ควรทำยังไง อันนี้ค่ะ คือทักษะที่ทุกคนจะต้องมีให้ได้นะคะ